มีคำถามจากแฟนเพจเข้ามานะคะ บางคนบอกว่าเวลาที่เราซื้อต่างหูมาใส่แล้วรู้สึกคันเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ การที่เราซื้อต่างหูทั่วไปมาใส่นะคะ แล้วเกิดอาการคันเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราแพ้โลหะ หรือว่าแพ้สารที่ใช้ในต่างหูชนิดนั้นนะคะ อย่างเช่นสารโรเดียมหรือสารเคมีอื่นๆที่ใช้ในต่างหูตัวนั้นนะคะ ทางหลีกเลี่ยงก็คือเราก็ต้องลองนะคะว่า มันมีโลหะชนิดไหนที่เราใส่แล้วไม่แพ้บ้าง บางคนก็อาจจะแพ้เงินนะคะ บางคนก็อาจจะแพ้ โลหะอื่นๆนะคะ แต่จากประสบการณ์การทำ Jewelry มามากกว่า สิบห้า ปีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วโลหะที่ลูกค้าของเราจะแพ้น้อยที่สุดก็จะเป็นโลหะทองและโลหะทองขาวนี่ค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีคนแพ้นะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองใช้โลหะชนิดอื่น หรือใส่ต่างหูที่เป็นโลหะชนิดอื่นแล้วแพ้ อาจจะลองเปลี่ยนมาใช้ทองขาวหรือว่าทองได้นะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะไม่แพ้โลหะชนิดนี้ค่ะ หรือว่าหากเพื่อนๆเนี่ย ใส่โลหะทุกชนิดและยังแพ้อีกนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนไปใช้ต่างหูเป็นต่างหูหนีบ หรือว่าใช้เป็น ต่างหูที่เป็นก้านพลาสติกค่ะ